ม้าเดิมร้อยแปดสี่
ม้าเดิมร้อยแปดสี่ ตอนนี้
สามร้อย
<laughs> ขอโทษนะฮะหมื่นกว่าบาทแล้วคุณได้อาชีพติดตัวเลยนะเนี่ย
ในคอร์สเนี่ยผมเปิดอย่างนี้นะคอร์สหนึ่งจ่ายหนึ่งครั้งนะฮะสามพันบาทเอง
อ่ะฮะจ่ายทีละสามพัน
ใช่ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เรามากันที่ วี จูนเนอร์ ฮะอาจารย์ วี ของเราต้องบอกเลยว่าวันนี้มีอะไรเด็ดๆเจ๋งๆและที่สำคัญบอกเลยว่าต่อยอดกันได้แน่นอนฮะอยากจะบอกว่าเรื่องของเรื่องทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้กระแสเรื่องของ บี เอ็ม มาแรงแล้วแล้วรถยุโรปตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของเหล่าบรรดาสายจี๊ดจ๊าดทั้งหลายมาทำไมต้องมาพูดคุยกับคนนี้ด้วยอาจารย์วีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แหมวันนี้ เราพูดถึงเรื่องของกระแส
ครับ
มาอีกแล้ว
ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู
บี เอ็ม ตอนนี้จูนนิดๆหน่อยๆแรงปี๊ดเลย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้มันเขาเรียกว่าโลกเปลี่ยนยุคครับก็คือว่ามันต้องเป็นรถมันไม่ยุคเก้าสิบแล้วอะ
อ่า
รถรถรุ่นใหม่ซึ่งแอร์เย็นแล้วขับไปสนามได้ซิ่งได้และได้แต่แรงอะไรประมาณนี้ใช่เป็นแบบนั้น
อือฮึ ต้องบอกนิดนึงเราพูดถึงเรื่อง remap ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ remap
แล้ว remap แล้วมันจะแรงได้ยังไง
เอ่อการ remap อ่ะคือถ้าหลายๆคนถ้าได้เรียนนะฮะกล่อง อี ซี ยู เดิมเนี่ยมันฉลาดมาก
อ่า
ฉลาดมากๆนะฮะคือถ้าได้เรียนเนี่ยจะเข้าใจว่ามันฉลาดยังไงนะครับแล้วมันสามารถทำให้เครื่องยนต์ที่รถบ้านๆเนี้ยสามารถเอ่อเพิ่มแรงม้าได้เป็นร้อยๆม้าแล้วก็วิ่งสนามได้ได้เห็นเวลาชัดเจนแล้วก็เสถียรแล้วก็คงที่ด้วย
เดี๋ยวอาจารย์วีใช้คำว่าเรียน
ครับ
คือยังไง
อ่าก็คือถ้าได้เรียนเนี่ยก็คือในคอร์สที่ผมเปิดสอนเนี่ยนะฮะก็คือเรียนเนี่ยเรียนเขียนโปรแกรมรถพวกเนี้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Audi Mercedes-Benz นะครับสอนทุกรุ่นก็คือจะเป็นตรงนี้เลย
ยุโรป
ยุโรปครับ
เดี๋ยวจูน remap ยุโรป
remap ยุโรปครับ
ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
วุ้ยเอาอย่างนี้แล้วแบบถ้าผมอยากเรียนเนี่ยยากไหมต้องเตรียมอะไรก่อน
ผมสอนตั้งแต่คนไม่เป็นเลย
อ่า
พื้นฐานเลย
ไม่เป็นเลยดีกว่า
ใช่ครับไม่เป็นแล้วก็เริ่มนับหนึ่งเลย
เดี๋ยว
เริ่มนับหนึ่ง
เอาจริงดิอาจารย์
ครับใช่ครับเริ่มนับหนึ่งเลย
อุ้ยโคตรแพงเลยนะ
ไม่แพงครับหมื่นบาท
บ้า
ใช่ครับ
อาจารย์จะมาโกหกเดี๋ยวผมเรียนเลยนะเนี่ย
หมื่น หมื่นห้าครับไม่แพงครับ
แล้วต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับ
เรียนเนี่ยในคอร์ส lesson หนึ่งถึงสามเนี่ยจะเป็นทฤษฎีล้วนๆนะครับอ่าเราจะต้องเข้าใจพวกทฤษฎีหลักๆก่อนก็คือรถพวกนี้ถามว่าหลายๆคนยังไม่รู้นึกว่าการปรับจูนรถพวกนี้คือมันเหมือนกับว่าเราเขียนตรงนี้แล้วมันจะมาได้เลยไม่ใช่
อ่า อ่า
คือเราต้องรู้หลักการที่ว่าเงื่อนไขของรถก่อนว่า มันต้องการอะไรที่จะทำให้มันปลดล็อกได้
อ่า
ใช่ครับก็คือทริคของมันเลยอันนี้ครับ
คอมพิวเตอร์ต้องต้องแรงแค่ไหน
ใช่ครับ อ่าคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปฮะทั่วๆไป
โน้ตบุ๊กบ้านเนี่ยนะ
บ้านๆเลยอ่าแต่อยู่ที่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับ
อ่า
อ่าหลายๆคนอ่าถามว่ารถพวกนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้เรื่อง map จริงกับ map map จำลอง
หืม
มันมี map จำลองด้วยนะฮะ
ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คืออย่างนี้อ่าหลักการของ map พวกนี้มันจะมี map จริงซึ่งเอามาใช้ตารางจริงๆเลยกับ map จำลองคณิตศาสตร์นะฮะ
อ่าฮะ
map จำลองเป็นยังไงนะฮะผมอธิบายง่ายอย่างนี้ สมมุติว่า โรงหนังเนี่ยใช้ระบบจำลองคณิตศาสตร์ก็คือว่าถ้าคนดูเนี่ยเข้าไปสักร้อยคนเนี่ยแน่นอนอุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยมันจะแผ่รังสีแล้วมันจะทำให้ห้องร้อนนึกออกไหมฮะ
อ่า
อ่าถ้าเราใช้ระบบควบคุมอุณหภูมิก็คือวัดอุณหภูมิณตอนนั้นก็ทำได้แต่การจำลองคณิตศาสตร์ก็คือว่าการเขียนโปรแกรมไว้ว่าถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงร้อยเนี่ยสมการมันก็จะคูณเข้าไปแล้วก็มันจะเปิดแอร์ให้เองเลยว่าเนี่ยคนเข้ามาหนึ่งร้อยคนแล้วไปใช้ค่านี้ได้เลย
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็คืออย่างเป็นรถยนต์ก็คือมันมีการจำลองคณิตศาสตร์ด้วยถ้าเราไม่เข้าใจ
อืม
map พวกนี้มันจะปลดล็อกไม่ได้
อ๋อ
ใช่แล้วก็ระบบอีกระบบหนึ่งซึ่งสำคัญมากคือ feed forward ซึ่งเป็นหัวใจมันก็คือว่า feed forward คืออะไรคือระบบแก้ปัญหาก่อนที่จะเกิดปัญหา
แก้ปัญหาก่อนที่จะเกิดปัญหา
ใช่อะอย่างน้าแมนไลฟ์อย่างเงี้ยน้าแมนไลฟ์อยู่ปุ๊บอ่าเดินถ่ายถ่ายไปปุ๊บอ่าตอนเนี้ยกฎของพวกเอ่อ
อ่า
TikTok อะไรมันจะไม่ให้พูดเรื่อง
อ่า
อะไรบางอย่างถูกไหมฮะอ่าคราวเนี้ยสมมุติน้าแมนไลฟ์ไลฟ์ไปอยู่โอนอ้าวน้าแมนชนอะไรอย่างงี้ปุ๊บ
อ่าอ่า อ่า
คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะมองแล้วว่า ซี พี ยู กำลังประมวลผลว่าถ้าปล่อยให้นานกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าพูดคุยกันเดี๋ยวจะมีการชักชวนอะไรเงี้ย
อ่า detect เลย
จากอ่า detect เลยเขาจะเหมือนว่าเขาจะทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วก็เอากราฟอีกอันมาใช้ก็คือว่าอาจจะเป็นเซ็นเซอร์เสียง
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่า feed forward นะฮะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ใช่อ่าอย่างเครื่องยนต์เนี้ยทำไมต้องมี feed forward ก็คือว่าสมมุติว่ามีการ knocking หลายๆครั้งเนี่ยนะเครื่องยนต์น่ะกล่องจะจับรู้เลยว่าเฮ้ยมันเริ่มจะไม่ค่อยดีละ
อ่าฮะ
มันจะไม่ให้เครื่องยนต์เสียหายก่อนมันจะใช้ feed forward ก็คือเอา map อีกอันมาใช้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกล่องฉลาดขนาดนี้เลย
ใช่ครับใช่
ต้องบอกต้องบอกเลยนะว่ารถยุโรปเดี๋ยวนี้ฉลาดมาก
ใช่ครับ
แค่ remap เนี่ยรู้เรื่อง
ใช่รู้เรื่องเลยครับ
และที่สำคัญต่างประเทศเองเนี่ยตอนนี้นิยม remap มาก
นิยมมากครับ
อ่ะเราพูดถึง บี เอ็ม เลยเผลอแป๊บเดียวเปิด map แป๊บเดียวห้าร้อยม้าจริงป่ะ
ใช่ ใช่จริงครับจริง
เฮ้ยโอ้ยขนลุกเลยเนี่ย
จริง ครับอ่าอย่างเงี้ยเอ่อรถเดิมเนี่ยร้อยหกสิบแปดแม่งทำเลยนะอ่าขับเข้ามาปุ๊บเขียนโปรแกรม
อ่ะ map เลย
ประมาณสักสิบนาทีอ่าเขียนโปรแกรมแล้วก็คำนวณค่าต่างๆขึ้นไปสองร้อยสี่สิบ
จากเท่าไหร่นะฮะ
ร้อยหกสิบแปด
ไป
สองร้อยสี่สิบ
อุ้ยแล้วเรื่องอ๋อใช่มันมีทุกอย่างตั้งแต่เรื่องของ
มันพร้อมอยู่แล้ว
มันพร้อมอยู่แล้วเพียงแค่คุณไปปลด
ใช่ครับ ใช่แต่คุณจะต้องเข้าใจเรื่องการทำงานเครื่องยนต์ว่า
อ่า
ผมสอนตั้งแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยดูดอัดระเบิดคายเป็นยังไง
อ่าฮะ
จุดระเบิดเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องรู้การทำงาน turbo pressure นะครับ
อ่าฮะ
พวกนี้มันไม่มันไม่ได้ทำงานเหมือนพวกรถกระบะนะฮะมันจะเป็น dynamic dynamic คือการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต้องคำนวณแล้วก็เข้าใจพวกค่าต่างๆอ่ะอย่างสมมุติว่าอากาศตอนเนี้ยที่เราที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยสามสิบห้าเทอร์โบอัดเข้าไปปุ๊บถ้าหลังจากอากาศสามสิบห้าองศาเนี่ยถ้าที่ boost หนึ่งบาร์เพิ่มขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องคำนวณรู้ว่าอากาศที่ boost หนึ่งบาร์เนี่ยจะเพิ่มไปเป็นกี่องศา
อ่าฮะ
ใช่ครับตัวนี้เราก็จะมีการคำนวณอ่าเราก็จะคำนวณอากาศเข้าแล้วเป็นขาออกเซนเซอร์ตัวนี้จะจับอยู่
อือฮึ
อ่าตัวนี้นะครับ charge pressure ตัวนี้จะจับอุณหภูมิด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเอามาคำนวณทั้งหมดถ้าเรารู้เงื่อนไขการคำนวณแล้วก็รู้ map เนี่ยเราจะปลดล็อกมันได้
แสดงว่าถ้ามาเรียนเนี่ยเราจะ รู้ขึ้นมาทันทีว่าอันไหนที่ต้องทำอะไรยังไง
ใช่ครับเราจะรู้เซ็นเซอร์ทุกตัวว่าทำงานยังไงอ่าอย่างเซ็นเซอร์ตัวนี้เวลามันผลมันเกิดอะไรแล้วก็หน่วยเนี่ยเป็นหน่วยอะไรก็คือว่ากรัม
อ่าฮะ
per sec นะครับอ่าหรือว่าเป็นกิโล hour นะครับ
อ่าฮะ
เราจะต้อง convert หน่วยเป็นนะครับอ่าแล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคำนวณตัวเครื่องยนต์เป็นด้วยถ้าเรียน
เดี๋ยวผมไม่ไม่แน่ใจว่าเรามาเรียนมันได้หนึ่งรุ่นหรือว่ายังไงครับ
ทุกรุ่นเลย
เฮ้ย
อันนี้เรียนหัวใจมันนะ
เดี๋ยวหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะ
ใช่ครับจูนได้ยันเฟอร์รารี่แลมโบเลยฮะเพราะว่ามันคือพื้นฐานเดียวกัน
แสดงว่าต่อไปนี้ถ้าคุณมีเฟอร์รารี่มีแลมโบมา
ครับ ครับ
จูนได้
จูนได้อันนี้รถนักเรียน Audi เอส ห้า
<laughs> เดี๋ยว รถนักเรียนเหรอเนี่ย
ใช่ครับรถนักเรียนฮะอันนี้เดิมทีแรงม้าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่ะฮะ
ก็นักเรียนแต่นักเรียนคนนี้ก็คือว่าคือเรียนกับผมตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกๆด้วยแหละเออทำการเรียนคอร์สไปแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเรียนแล้วก็ทำไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับก็จูนก็ได้สองร้อยสี่สิบเอ้ยสองร้อยหกสิบที่ล้อ
อ๋อ จะ จาก
ครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบ
จาก แล้วต้องบอกนิดนึงว่าออดี้นี่รถโคตรขับสนุกเลย
ใช่ครับใช่อันนี้รถนักเรียนนะแล้วก็มีพวกรถมินิคูเปอร์ก็มีในรุ่นนี้ก็จะมีนักเรียนซึ่งเหมือนกับว่าทำงานไปด้วย
อ่าฮะ
เป็นอู่อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็มาเรียนแล้วก็เหมือนกับว่าเรียนไปด้วยเรียนในทฤษฎีแล้วก็ส่งไฟล์ทำแล้วก็เรียนรู้จากไฟล์ไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับมีหลายหลายคนอยู่ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าในการมาเรียนเนี่ยต้องใช้กี่วันกี่เดือนกี่ปียังไงครับ
อ่าเรียนในคอร์สของเราเนี่ยนะฮะใช้การเรียนประมาณห้ารอบ
ห้ารอบ
ผมจะสอนเดือนละรอบเพราะที่สอนเดือนละรอบเพราะว่าให้นักเรียนได้มีเวลาพัก
ครับ
กับทฤษฎี
อือฮึ
แล้วมาทบทวนกัน
อ่า
เพื่อที่จะให้เข้าใจถึงจุดจริงๆครับ
อ๋อยิ่งถ้ายิ่งเป็นช่างอยู่แล้วยิ่งสบายเลย
จะง่ายครับจะง่าย
ง่ายแต่ถ้าเริ่มศูนย์เลย
ก็ได้เรียนได้เพราะว่าผมจะสอนตั้งแต่ลูกสูบอัดระเบิดคายเลยใน
ก็ได้
lesson one นะครับ
อ่าฮะ ต้องต้องเริ่มก่อน
ใช่ครับแล้วก็หน่วยต่างๆในเครื่องยนต์เนี่ยเราจะสอนเลยว่าหน่วยค่าอากาศที่เข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็การคำนวณ วี อี หรือว่า Volume Efficiency ก็คือเราจะสอนด้วย
อ่าฮะ
การคำนวณ วี อี เนี่ยหลายๆคนที่จูนกล่องแม้กระทั่งกล่องอ่าดังๆ Motec Fueltech อะไรเนี่ยหลายคนยังไม่รู้เรื่อง วี อี
อ่า
วี อี คืออะไร วี อี คือการคำนวณปริมาตรกับประสิทธิภาพ
อ่าฮะ
ว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าอะอย่างรถสมมติ เอ็ม จี เนี่ยวิ่งเข้ามาพี่ remap ให้หน่อยของเดิมปุ๊บเราวัดแรงม้าปุ๊บเราจะ convert เลขกลับไปได้เลยว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยเหลือประสิทธิภาพเท่าไหร่
อ่า
เหลือแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาได้เท่าไหร่
อ๋อฮะ
อ่าฮะอันนี้
พูดง่ายว่าก็ต้องเรียนรู้กันเลย
ใช่ครับอ่า
ไม่ได้แบบสอนแบบปกติสอนแบบจริงจังมาก
ใช่ครับ จริงจังครับแล้วก็มีการสอนคำนวณ ซี ซี พวก displacement ด้วยก็คือว่าอย่างเครื่องยนต์ตัวเนี้ยอ่าเราจะหา ซี ซี ได้ไงอ่าสมมติคุณทำรถแข่ง อาร์ สอง เจ อ่ากระบอกสูบแปดสิบหกชักแปดสิบเจ็ดถ้าเราเพิ่มชักเป็นแปดสิบแปดเนี่ยเราจะคำนวณยังไงว่าได้ ซี ซี เท่าไหร่
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วคำนวณอัตราส่วนแล้วก็แรงดันกระบอกสูบได้ทั้งหมด
โอ้โห
ครับคำนวณได้ล่วงหน้าเลยว่ารถคันนี้บูสต์ ศูนย์จุดห้า แล้ว ม้าจะไปจบที่เท่าไหร่เขาเรียกว่าแรงดันทฤษฎีฮะ
โอ้ยงี้ก็เจ๋งเลยดีครับ
ครับแล้วเป๊ะเลยครับ
เป๊ะด้วย
เป๊ะเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ครับแล้วถ้าได้เรียนก็คือจะเปิดโลกอีกโลกหนึ่งคือมันจะเป็นอะไรที่ทำรถแล้วมันมันง่ายแล้วไม่มีเรื่องพังด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับเราจะอยู่ในหลักในเกณฑ์ของมัน
อ่ะฮะสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนครับ
คือเอาตรงๆนะถ้าเราพูดในมุมของเราเลยมันไม่ยากละ
ไม่ยากแล้วครับ
แล้วก็มาเรียนไม่ต้องกลัว
ครับ
แล้วคอร์สขอโทษนะฮะหมื่นกว่าบาทแล้วคุณได้อาชีพติดตัวเลยนะเนี่ย
อ่าต้องบอกอย่างนี้นะในคอร์สเนี่ยผมเปิดอย่างนี้นะก็คือว่าคอร์สหนึ่งจ่ายหนึ่งครั้งนะฮะสามพันบาทเอง
อ่ะฮะ
ไม่ได้จ่ายหมื่นห้าหมดเลยนะ
ฮะ
จ่ายสามพันบาท
จ่ายทีละสามพัน
ใช่ครับสิ้นเดือนจ่ายครั้งหนึ่งแล้วเรียน lesson หนึ่ง
เฮ้ย
lesson สอง lesson สามอย่างอย่างตอนเนี้ยมันไปถึง lesson สามสิ้นเดือนเนี้ยจะมี lesson สามก็คือว่าคนที่เรียนก็คือจ่าย สามพัน บาทแล้วก็เรียน lesson สามเป็น
ไม่งั้นเอ้ยเดี๋ยว
ขั้นบันไดไป
อย่างนี้ก็ต้องรอรอบหน้ากว่าจะครบ
เรียนได้เลยครับ
อ๋อเรียนได้เลยเหรอครับ
ครับเรียนได้เลยอ่าไม่ต้องรอรอบหน้าสามารถเข้าเรียนได้เลยใช่ก็คือพูดง่ายหมื่นห้าแล้วก็ทยอยจ่ายเป็นเดือนเพราะว่าผมมองว่าเอ่อในสภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแล้วก็ผมอะคนหนึ่งที่ว่าชอบการผ่อนเหมือนกัน
อ่ะฮะ อ่า
ผมอยากมีบัตรเครดิตแต่ไม่เคยได้บัตรเครดิต
เอ้าทำไมโอ้โห
คือธนาคารไม่เคยให้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอะอยากจะผ่อนกับเขาบ้างแบบใช้เงินแบบว่าไม่ต้องใช้เงินก้อนอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เราไม่เคยได้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้แบบ
ฮะ
แบบนี้บ้างอะไรเงี้ย
เข้าใจเลย
ครับ
อันนี้เข้าใจเลยแต่ที่สำคัญต้องบอกเลยว่า
ครับ
เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ไปเป็นวิชาชีพได้
ได้ได้เลยสบายสบายมากเลยครับ
รถยุโรปนี่บอกเลยว่าตอนนี้กระแสมาโคตรแรง
ใช่ครับ
อย่าง บี เอ็ม คันนี้จูนนิดจูนหน่อยปี๊ดเลย
ใช่ปีเลยคันนี้วิ่งสนามอยู่ standard ตอนนั้น สิบห้าจุดหก
สิบห้าจุดหก
ใช่ สิบห้าจุดหก วิครับน้าแมนแล้วก็พอไปหลังจากเราใส่ไฟล์จูนที่สนามเลยแล้วก็จูนแล้วก็ปรับแก้ดู Data Log เอามาแก้เสร็จปุ๊บวิ่ง สิบสี่จุดสอง
โอ้
ใช่ครับวิครึ่งฮะ
วิครึ่งใช่
ครับ วิครึ่ง
เดี๋ยวต้องบอกเข้าใจก่อนนะเพื่อนๆวิครึ่งนี่ไม่ได้ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับ
ถ้ารถแดกเนี่ยไม่ไม่ง่ายเลยถ้าอย่างนี้เราขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
ลองสตาร์ทอันนี้จูนแล้วใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้อันอันนี้เป็น standard ก่อนนะแมน
standard อ่า
ใช่
ลองมาฟังเสียง standard กันนิดนึง
อันนี้ standard ธรรมดา
อันนี้ stand โอ้โหเสียง standard มาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องมีการ remap
ใช่ครับแล้วก็คันนี้
นี่ครับ
อ่าคันนี้จูนแล้ว
เสียงจะเปลี่ยนไหม
ครับ
แล้วปกติเขาบอกว่าถ้าถ้า map แล้วเสียงจะเปลี่ยนจริงป่ะครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนจริง เปลี่ยนจริง
มันเหมือนไปเปิดกล่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเขาเรียกว่า sound tuning
sound tuning ด้วย
ใช่ครับมันมันมีระบบ sound tuning คือ sound tuning คือระบบที่ใช้จูนเสียงกับรถพวกซุปเปอร์คาร์พวกรถสปอร์ตที่มี exhaust flap หรือว่าตัวประตูไอเสีย
อ่าเป็นเป็นวาล์วเปิดปิด
ครับ ใช่ครับแล้วก็จะมี sound tuning ตอนที่ว่าเครื่องเย็นด้วยปกติเครื่องพวกนี้เวลาเย็นอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Audi อ่ะสตาร์ทปุ๊บเสียงมันจะค่อนข้างเพราะ
อ่าฮะ
เสียงที่มันเพราะเนี่ยที่มันแบบดังแบบละเอียดละเอียดแล้วพอบวกกับท่อไทเทเนียมแล้วมันเพราะเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นการจูนเสียงออกมา
อ่า
ใช่ครับ sound tuning
เพราะฉะนั้นรอบเครื่องที่มันวิ่งกันอยู่แล้วมันก็เกิดเขาเรียกสมบูรณ์
ใช่ครับใช่
จากเดิมที่แบบเดินแบบไม่เขาก็กักจากโรงงานเอาพูดตรงๆ
ใช่ครับใช่
ถูกไหมฮะพอจูนเสร็จก็เสียงเปลี่ยนเลย
ใช่จูนเสร็จก็เสียงเปลี่ยนเลย
แล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้น torque เพิ่มก็ต้องมีคนถามอีกว่าเอ๊แล้วจะมีผลกับเครื่องไหม
ใช่ครับ ไม่มีครับถ้าเรารู้จักเอ่อ เขาเรียกว่าการคำนวณของทางทฤษฎีจริงๆแล้วก็ขอบเขตแล้วก็ limit ของมันเนี่ยเราไม่ได้จูนไปเหมือนกับว่าจูนข้ามขอบเขตแล้วก็ไม่ได้จูนแบบผิดถูกอะไรเงี้ย จะไม่มีปัญหา
เราเรียนรู้กันจริงๆ
ใช่ครับผมอยากให้เรียนรู้เพราะอะไรเพราะว่าการจูนเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ ตารางมันเยอะมาก
อ่า
เดี๋ยวผมเปิดให้แมนดูว่ามันเยอะยังไง
ครับ
นะครับ อ่าตารางมันจะเยอะมากนะครับตารางมันจะเยอะมากอ่า
ตารางเยอะ
แล้วก็ผมบอกงี้ก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยในบางครั้งนะครับในบางครั้งคือเหมือนกับว่าเราจะไม่กล้าใส่ค่าเข้าไปเพราะอย่างบางตารางเนี่ยผมใส่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเงินหนึ่งบาทก็คือเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมก็คือสองบาทถูกไหมฮะ
อ่า ใช่
มันเยอะมาก
เยอะ
นะครับอ่าเยอะมากเพราะนั้นบางตารางทำไมใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางตารางทำไมกลับใส่ติดลบ
อือฮึอือฮึ
ออกมาเหมือนกับใส่ลดลงด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
เพราะว่าคือเราต้องรู้ว่าเลขตัวนั้นอ่ะมันเป็นเลขจริงหรือว่าเลขจำลอง
อือฮึ
ครับอ่าแล้วก็ตารางนั้นทำอะไรอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตารางของ Audi เอ ห้า ตัวนี้นะฮะซึ่งมันเยอะมากเรื่อง Turbo Charger เนี่ยเป็นสิบ สิบหน้าอ่าอันนี้โหลดมาแล้วอ่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ
อือฮึ
ตรงเนี้ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ เราจะใส่มากน้อยต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าตรงเนี้ยเครื่องยนต์มันต้องการอะไรนะครับ
อือฮึ
บางตัวเราใส่หลักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ ratio เนี่ยใส่หลักร้อยนะครับผมจะให้ดูตรงนี้ เนี่ยน้ำแม่นะไหมร้อยสามสิบเก้า
อืม โหได้ขนาดนี้เลย
ใส่ร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราเราเข้าใจอ่ะเราจะกล้าใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะฮะ
แล้วมันจะแรงแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้เราไม่เข้าใจใส่ไปผมว่าผมเชื่ออย่างว่าไม่กล้าใส่
ใช่ครับไม่กล้าใส่แน่นอน
เพราะเพราะหนึ่งกลัวพังถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่ถ้าเราไม่ได้เรียน
เราก็ต้องพูดในในในมุมของตรงๆก่อนที่เราจะเรียนเราต้องศึกษาเรื่องของรถด้วย
ใช่ครับ
เราต้องรู้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการสตาร์ทเกิดขึ้นว่าเอ้ยคุณมาเรียนกับผมสตาร์ทศูนย์เริ่มการจุดระเบิดเงี้ย
อ่าฮะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ทฤษฎีของเรื่องเครื่องยนต์ไปอีก
ใช่แล้วก็ไม่ได้ทฤษฎีแค่ตรงนี้นะทฤษฎีการคำนวณอินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบด้วย
อ่ะ
ก็คือว่าเทอร์โบเนี่ยกับอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยเราสามารถคำนวณได้ว่าอินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้ทำงานได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่
อ่า
จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเอ่อคำนวณขาเข้ากับขาออกแล้วคูณออกมาเป็นตัวเลขเลยรู้เลยว่าอินเตอร์ตัวนี้ทำงานได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ใช่ครับเพราะนั้นพอเรารู้ว่าอินเตอร์ทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ในหลักการจูนเราก็จะมีการยั้งเรื่องอากาศ
อือฮึ
ถ้า Air Temp เดินปุ๊บเราก็จะมีการเบรกการเข้าของอากาศ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็
มันเป็นหลักเป็นเกณฑ์ออกมานะ
เราเราพูดง่ายว่าเรามาเรียนปุ๊บมันก็มีหลักเกณฑ์ในการจูนอยู่แล้ว
ใช่ครับนักเรียนในรุ่นนี้ก็รุ่นแรกนี่ถือว่าเยอะนะมีมี เอส ห้า มี Mini Cooper มี Lamborghini Urus ด้วย
มีอูรุสด้วย
ใช่ Urus มาเรียนด้วยก็คือรถรถของเขาเองอะไรเงี้ยคือบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นช่างนะ
อ่าฮะ
แต่อยากศึกษาเขาบอกว่าอยากหาที่เรียนแบบเนี้ยเขาชอบ
อ่า
อ่าแล้วก็เอ่อตอนเนี้ยคืออย่าง ถ้าใครเรียนกับผมเนี่ยจะได้หลักเกณฑ์การดูดอัดไฟล์อย่างถูกต้องด้วย
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าผมจะสอนหมดเลยสอนตั้งแต่ดึงข้อมูลออกมา
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วการดูไฟล์อย่างถูกต้องว่าเนี่ยมันเป็น binary แบบนี้แบบนี้เราไม่ควรทำอย่างนี้แล้วก็เทคนิคการที่อัดไฟล์เข้ารถอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ได้หมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวทำเองได้ที่บ้าน
ใช่ครับ
แม่บอกเลยนะถ้าผมเรียนนะไม่ต้องกลัวรถทุกคันเดี๋ยวมีจูนจูนด้วยน้าแมน
<laughs> ครับ
ก็เป็นน้าแมนจูนเนอร์
ทำไมจูเนอร์ทานานเสร็จแล้ว อ่ะ run ให้ดูหน่อยอ่า
ตอนแรกมันเท่าไหร่นะกี่ม้า
อ่าร้อยตอนนี้น่าน่ะร้อยแปดสิบไม่เกินเนี้ยแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยครับน้าแมนอ่า
อ๋ออันนี้คือ standard เท่าไหร่นะครับ
อ่า standard น่าจะประมาณร้อยแปดสิบคร่าวๆประมาณนี้ใช่ครับประมาณนี้
คร่าวๆเนาะ ตอนนี้ก็อัดไฟล์ละ
อ่าอัดไฟล์อันนี้เป็น stage หนึ่งเบาๆก่อนครับ
อันนี้คือ stage หนึ่ง
ใช่ครับ
จริงๆมันมีทั้งหมดกี่ stage ครับ
หนึ่งสองที่ร้านผมจะทำหนึ่งสองแล้วก็สองพัด
สองพัด
สองพัดจะลดที่ประมาณเหมือนวิ่งสนามอะไรประมาณนี้
อ่าฮะก็ต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์
ถ้าทำที่ตัวไฟล์อย่างเดียวก็ได้นะฮะ
อ่าฮะ
ได้แต่ว่าถ้าทำที่ตัวอุปกรณ์ด้วยจะได้ผลมากขึ้นแต่คำว่าสองพัดของผมก็คือว่าเขียนจากไฟล์เนี่ยให้มันรุนแรงขึ้นแต่อยู่ในเกณฑ์
อือฮึ อ่า อ่าฮะ
ใช่ครับแต่อยู่ในเกณฑ์
อ๋อเข้าใจละ
อันนี้มี นักเรียน วันก่อนก็เอา ตัว สี่หกสาม มามาจูนด้วยนะฮะ
สี่หกสามคูเป้
ใช่สี่หกสาม คูเป้วิ่งสนามเวลาอยู่ที่ สิบเอ็ดเก้าของเดิม
สิบ ฮะ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดเก้า
ใช่ครับแฟดแล้วก็วิ่ง สิบเอ็ดหนึ่ง
โอ้หายไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าทำไมทีเนี้ยเจ้าของรถจูนเองได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็เหมือนแบบคนที่อยากสนุกเหมือนฝรั่งเองฝรั่งเองก็จูนเอง
ใช่อยากสนุก ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่อง remap บอกเลยนะ
ครับ
สนุกแน่นอน
เนี่ยปกติเราจะต้องดูค่าตัวนี้แต่ว่าดูจาก Data Log ก็ได้อะ เวลามันชาร์จขึ้นไปมันก็จะมีความร้อนนะ อ่าเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> ครับเดี๋ยวให้น้องเขา
ใช่ใช่เสียง
run อีกรอบหนึ่ง
เสียงโคตรโหดอ่ะ
ครับคือต้องบอกงี้พอเวลา remap แล้วเนี่ย exhaust flap อ่ะมันก็จะเปิดด้วยอยู่ที่เราปรับจูน
อ๋อ พูดง่ายว่าเราสั่งมันเปิดได้
อ่า แล้วก็มีเทคนิคการทำ pop and bang ด้วยนะก็คือว่าไอ้ที่ pop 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 ออกท่อ
ได้ด้วย
ใช่เขาเรียก pop and bang ครับ pop and bang ก็คือว่าทำเสียงข้าวโพดอ่ะเสียงให้มันระเบิดออกท่ออะไร
อ่า ป๊อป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 
ใช่ครับใช่เราจะมีสอนเทคนิคการทำ pop and bang ว่าหลักการทำของมันคืออะไรอ่าครับ
อ๋อโอ้ยสุดจัดเลยอ่ะตอนนี้เริ่มสนุกแล้วผมอ่ะไม่ใช่คนทั้งบ้านนะแต่ผมมันจะสนุกแทน
ครับ มาเดิมร้อยแปดสี่
มาเดิมร้อยแปดสี่ ตอนนี้
สามร้อย อันเนี้ยน่าจะใส่ไฟล์ผิดเข้าไปแล้วผมเอา stage หนึ่งอันนี้มันมันเอา stage แบบวิ่งวิ่งแข่งมา
เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> boost ไม่ให้ผมว่าว่าแล้วทำไมเสียงมันเหมือนมันมันลั่นอย่างน้องน่าจะใส่ไฟล์ผิดเพราะว่าเมื่อกี้คือให้ใส่ stage หนึ่งแต่ว่ามันมันมีในในตัวไฟล์ที่ทำให้มันจะมี stage ไก่แข่งด้วย
โอ้อันนี้อันนี้เป็นตัวก็เขาเรียกว่าตัวลับเลยนะอันนี้ร่างทองเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อุ้ย
มันวีดขึ้นมาเลยครับคือผมฟังแล้วว่ามันเอ๊ะมันเสียงมันแปลกๆอยู่มันเหมือนว่า
มันวีดขึ้นมาเลยใช่
boost มันเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะปกติตัวตัวนี้จะ boost แค่บาร์สี่
อ่าฮะ
อ่าแต่อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวอันนี้ standard ไหมครับ
standard เลย
ชัวร์นะ
มี exhaust ไปอย่างเดียว
Exhaust ไปอ่ะโอเคเรายกให้ซึ่ง Exhaust ไปจริงๆได้เต็มที่ก็สิบม้า
ใช่ ใช่ ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม แต่นี่มันโอ้โหใส่ stage นี้ก็ไปสามร้อยจากร้อยแปดสิบ
ต้องบอกอย่างนี้นะแมนอย่าง สี่หกสามเนี่ยม้าเดิมอ่ะห้าร้อยแปดสิบจูนแล้วเจ็ดร้อยกว่านะ
ฮะ
ใช่มันขึ้นกันร้อยม้าได้รถพวกเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ครับมันมี gap อยู่แต่คือมันอย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่ารถยุโรปเนี่ย ไฟเนี่ยผมจะเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะเหมือนก๊อกน้ำเนี่ยน้ำแมนเปิดอันเนี้ย
อือฮึ
อันนู้นก็ยังไม่ไหลเปิดอันนี้มันก็ยังไม่ไหลน้ำแมนต้องเปิดหนึ่งสองสามสี่ห้าจนสิบใช่แล้วมันถึงจะออกได้
อือฮึ ไล่ไล่ ต้องต้องรู้ว่าควรเริ่มเปิดอะไรแล้วต้องต้องมาเรียน
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เรียนคุณจะไม่ได้แบบนี้
อย่างตรงเนี้ยชาร์จขึ้นไปเมื่อกี้ถ้าตอนที่ Air Temp เดินเนี่ยมันจะมีตัว Detect Air Temp อยู่ถ้าเราไม่ปลดล็อกตรงเนี้ยมันมองว่า Air Temp เดินมากเกินปุ๊บมัน low pressure ลงเลย
อ่ะฮะผมว่างานนี้ราคา บี เอ็ม จะขึ้น <laughs> นี่คือรุ่น
ซีรีส์สามธรรมดา เอฟ สามสิบ
ล่อไปสามร้อยม้า
ครับ
โอ้โหโคตรโหดอ่ะ
หนึ่งร้อยม้าเนี่ยมันบวกได้อยู่แล้ว
อ่า
น้าแมนคันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่นะนี่
เอ็ม จี เนี่ยนะ
เอ็ม จี มันมีไฟฟ้าด้วย
อ่าเป็น
คันนี้ม้าเดิมอ่ะถ้าวิ่งวิ่งด้วยกันอ่ะ โดนไอ้นี่นะอันนี้แฟตอันนี้สามร้อยนะ
ฮะสามร้อย
อันนี้สามร้อยครับ
เอ็ม จี สามร้อย
ใช่ครับ
เฮ้ย
เพราะม้าเดิมเขาให้มาตั้งสองร้อยเท่าไหร่แล้วอ่ะเยอะอยู่ม้าเดิมให้มาเยอะแต่แฟตเพิ่มขึ้นไป boost บาร์แปด
ต้องบอกว่ามันมีมอเตอร์ช่วย
ใช่มันถึงไปได้ไม่งั้นไปไม่ได้
เหมือนเหมือนพวกเหมือนพวกรถแข่งอ่ะตรงๆอย่าง
ใช่ครับ
Formula วันเองก็จะมีตัวชาร์จไฟฟ้ามามาปั่นช่วยปี๊ด
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ เอ็ม จี สามร้อยม้า
ใช่ครับใช่
ตายแล้วถ้าคุณเรียนคุณจะได้แบบ
การเรียนของผมเนี่ยผมจะสอนเรื่องเอ่ออย่างกล่องตัวเนี้ยเขาเรียก เอ็ม อี ดี สิบเจ็ดจุดเจ็ดจุดแปด
อือฮึ
คันนู้น เอ็ม อี วี ดี สิบเจ็ดจุดสองจุดเก้า แล้วคันนี้ เอ็ม จี หนึ่ง ซี เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็น เอ็ม จี เป็นตัวใหม่คือระบบเงื่อนไขเขาจะคนละระบบกันแต่ก็จะสอนหลักการว่าบอสเนี่ยเขาคำนวณยังไง
อ่าฮะ อือฮึ
นะครับอ่าแล้วคำนวณยังไงแล้วเราเราจะแก้กับเขายังไงแล้วก็ตารางตัวเนี้ยมันมีเลขหนึ่งเนี่ยมันมีความสำคัญไหมบางทีเลขหนึ่งเนี่ยสำคัญกว่าเลขหนึ่งร้อย
อ่าฮะ
เพราะว่ามันเป็นเลข factor ซึ่งเอาต้องเอาไปคูณอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
มันก็เลยมีความสำคัญมากเพราะนั้นเลขหนึ่งก็ทิ้งไม่ได้ครับ
โอ้โห
แค่เลขหนึ่งกับ ศูนย์จุดแปด เนี่ยต่างกันขยับปุ๊บไปเลยนะ
อ่าฮะ
อ่ะอย่างอันเนี้ยอ่าไฟล์ stage ที่ทำเนี่ย สองร้อยสี่สิบม้าที่วิ่งวิ่งอยู่ทั่วๆไปนะ
อืม อ่าฮะ
ไม่ใช่ไฟล์นี้นะ
อ่าฮะ
แค่ไฟล์ตัวเนี้ยผมปรับจากเลขหนึ่งกลายเป็น หนึ่งจุดสอง เนี่ยค่าทุกอย่างคูณด้วย ศูนย์จุดสอง กระโดดขึ้นไปเลย
เฮ้ยโอ้โห
ใช่ครับถ้าเรารู้ตารางของมัน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนแบบนี้
ครับ ครับ
ต้องมาศึกษาให้กับที่อาจารย์วีเลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้จะติดต่ออาจารย์วีได้ยังไงอ่ะ
ติดต่อก็ ที่หน้าร้านเพจก็คือ Fat อี ซี ยู V Junior หนึ่ง แล้วก็ Facebook ก็ V Junior Fat อี ซี ยู
อ่าฮะ
ครับอ่าหรือเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด ก็ได้ก็ร้านของเราก็ติดตามได้แล้วก็คือผมก็จะมีสอนตัวเนี้ยตอนเนี้ยไปถึง lesson สามแล้วจะจะขึ้นสาม สองแล้วคนที่ยังเรียนยังเรียนตามได้
อ่า อ่าฮะตามทัน
ครับยังเรียนตามทันได้สบายๆหมื่นห้าไม่แพงคือเราได้ความรู้ติดตัวไปตลอด
อืม แล้วต้องถามนิดนึงถ้าเกิดผมไม่มีรถยุโรปล่ะ
ครับ ไม่มีรถยุโรปเรียนได้
เรียนได้
ในคอร์สเนี้ยผมไม่ได้บอกว่ายุโรปเดียวนะผมจูนสอนจูนรถญี่ปุ่นด้วย
จูนญี่ปุ่น remap ญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ครับแต่การจูนเนี่ยจะเป็นในทางทฤษฎีเชิงลึกนิดนึงคำว่าเชิงลึกก็คือว่าอะอย่าง
อ่า
ดี แม็กซ์ ที่เขาจูนกันทั่วๆไปเนี่ยแต่ของผมจะสอนการปรับค่า boost แบบ พี ไอ ดี Control ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับว่าลึกเข้าไปอีกแล้วก็ start off timing ก็คือว่าการฉีดของหัวฉีดว่าฉีดยังไงให้มีกำลังอะไรประมาณนี้สอนด้วยครับมีญี่ปุ่นด้วยครับไม่ให้มียุโรปเดียว
อือฮึ อือฮึ โอ้โห เพราะฉะนั้นมาที่นี่ครบเครื่องเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวละ
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะรีบเลย
ครับ
ไม่งั้นก็ต้องไปรอนู่นเลยปีหน้าเลย
ใช่ครับอ่าปีแรกที่เราสอนกันที่เริ่มมามาสอนครั้งแรกนะห้าเจ็ด
<laughs> อ่ะฮะ
ตอนนี้ได้เวลาสิบปีผมก็คิดว่าตั้งใจแล้วว่าจะเปิดสอนรถยุโรป
อ่ะฮะ
ใช่ผมก็อ่า คือไปเรียนไปอะไรโอ้โหหลายที่มากบอกว่าหลายที่มากค่าเรียนเฉพาะที่ผมเรียนมาเนี่ยหลายแสนอยู่นะแต่ว่าผมว่าผมชอบศึกษาอยู่แล้วผมไม่รู้หรอกวันวันข้างหน้าเนี่ยผลมันจะเป็นไงแต่ผมชอบศึกษาและผมอะชอบทำ
อือฮึ อืม ยิ่งเราพูดตรงถ้ามี tuner เยอะขึ้นการพัฒนาจะมากขึ้น
ใช่ครับใช่ผมว่าความรู้อะสำคัญมากชั่วโมงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าโลกของเทคโนโลยีเราจะต้องตามทันใช่ครับเพราะว่ามันไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะการหาทำมาหากินแต่ก่อนเนี่ยคืออย่างเนี้ยที่ทางเนี้ยเอาป้ายไปปักปักปักก็เป็นของเราแล้วถูกไหมฮะ
อืม อือฮึ อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะตอนนี้เป็นสมัยไม่ให้ซื้อถูกขายแพงนะซื้อแพงขายแพง
อือฮึ
เพราะนั้นความรู้จะสำคัญมาก ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนี่เลยครับอาจารย์วีเปิดสอนแล้วนะครับรถยุโรปแต่ผมกำลังงงนี่สามร้อยม้า เอ็มจี
ครับ <laughs> มอเตอร์มอเตอร์มันดันประมาณร้อยอะนะแมนแล้วก็เครื่องอะได้ร้อยร้อยเก้าสิบอยู่แล้ว
ใช่เหรอวะเนี่ย อ่ะฮะ โอ้โห
เพราะว่าเครื่องเนี้ยอะถ้าเป็นมินิคูเปอร์เนี่ยเดิมนะเดิมเลยมินิคูเปอร์วัดบนแท่นเนี่ยร้อยแปดสิบ
อ่ะฮะ
แฟดเข้าใบปังเนี่ยสองร้อยสี่สิบอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบอยู่แล้ว
โอ้โห ง่ายๆเลย
มอเตอร์ดันช่วยอีกถึงอยู่แล้ว
โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ใครที่สนใจอยากมีความเป็น tuner ผมว่าผมน่าสนใจละเพราะว่าจูนรถยุโรปเนี่ยอย่าง บี เอ็ม ตอนนู้นแป๊บเดียวสามร้อยม้า
ครับ
แค่คุณรู้จักแล้วก็มาเรียนรู้ให้ถูกต้องการ remap ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ไม่ยากครับไม่ยาก
แล้วก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลย
ใช่ครับครับเครื่องไม้มือมันเยอะเครื่องตัวดูดไฟล์มันออกมาเยอะมากครับ
อ่าฮะ อ่าเพราะฉะนั้นก็สบายละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณอาจารย์วีมากๆที่ให้ความรู้แล้วก็เดี๋ยวสงสัยต้องไปขอเรียนด้วยละเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์วีมากครับขอบคุณครับสมัครเลยดีไหมสมัครเลยดีกว่ามั้งโอ้โหสุดจริงๆโอ้โหผมจะเป็น
ครับ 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 ครับ
tuner น้าแมนจูนเนอร์
<laughs>
ต้องลองแล้วสามร้อยม้าอะไรเนี่ย